โพเจ็ดสีครับผมไซส์ใหญ่ๆนะอันนี้คัดกิ่งแล้วนะครับกิ่งหนึ่งกิ่งสองขึ้นลำต้นกิ่งหลังนะครับผมสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็มาทำโพเจ็ดสีต้นนี้ต่อนะครับผมหลังจากที่ผมคัดกิ่งไว้นะ ตัดตัดเขียงไว้แล้วก็คัดกิ่งไว้นะครับผมต้นกิ่งที่ผมคัดไว้นะครับตอนนี้นะอมลวดเยอะมากเลยนะผมเพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับผมไปไป เกือบเป็นเดือนนะนี่นะ นะครับอมลวดหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาทำต่อไปด้วยกันนะครับ นี่เดี๋ยวมาคัดกิ่งแล้วก็เข้าลวดคลายลวดใหม่นะครับผมเอาเฉพาะกิ่งที่เราจะเลือกเล่นนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นใหญ่นะต้นใหญ่ครับผมแล้วก็ก็เล่นรากตามธรรมชาติไปผมมาปลูกไว้เป็นต้นแม่นะแต่เพลินนั่นแหละ จะตัดออกตัดทิ้งแล้วนะครับก็เลยเอาโคนมาสร้างนะครับเดี๋ยวค่อยตัดรากสร้างรากไปด้วยกันนะครับผมจะทำไปด้วยกันนะ ผมก็จะคัดกิ่งก่อนนะครับกิ่งไหนที่เราไม่เอานะ คัดออกไปเลย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้เป็นหน้าไม้อยู่แล้วนะครับ ตัดออกให้เราเห็นหน้าไม้นะ กิ่งนี้ก็จะเป็น เอามาเป็นกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งหนึ่งนะ จะดึงมาเป็นกิ่งหนึ่ง ฝั่งนี้ไม่น่าได้ใช้นะครับ เดี๋ยวกิ่งพวกนี้เดี๋ยวก็ ตัดไว้ก่อนนะครับผมจะยังไม่เอาไว้นะ เราจะริดใบออกให้เหลือน้อยมากที่สุดนะครับจะได้จะได้เห็นเห็นรูปทรงนะ พวกกิ่งผมจะเอาออกไปก่อนนะครับ ให้เขามีแค่ส่วนยอดไป นี่นะก็จะเห็นโครงสร้างประมาณนี้อันนี้เป็นกิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับกิ่งนี้ตกแล้วนะครับเพราะว่ามันกิ่งใหญ่นะผมเข้าลวดไว้กิ่งหนึ่งกิ่งสอง ขึ้นมาลำต้นนะครับ ขึ้น เนี่ยครับจุดพวกนี้ก็ไม่เอาเลยนะ นี่นะครับกิ่งพวกนี้ก็ไม่เอาเลย ทีนี้เขาลวดไว้แน่นมากจะหักหรือเปล่า อันนี้เราปล่อยให้อมลวดมากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมคลายลวดออกดู นานๆทีจะได้เล่นไม้ใหญ่นะครับ พอดีลวดเส้นใหญ่ก็หมดพอดีนะ ไม่ได้มีลวดเส้นใหญ่ด้วย เดี๋ยวเข้าหลายๆเส้นไว้นะ นี่นะครับอมลวดลึกมากเลยนะ ถ้าถ้ากิ่งนี้หักลึกเกินไปนะครับผมจะมาใช้กิ่งนี้ คือไม่มีเวลาดูนะคือปล่อยไว้เลยเนี่ย นะครับแต่ผมจะพยุงให้ก่อนนะ เข้าลวดสลับด้านไว้แล้วก็เอาไม้พยุงไว้ นะครับเนี่ยกลัวมันจะหัก นะ เสียดายเหมือนกันนะใช้เวลานานอยู่เหมือนกันหลายเดือนนะครับกว่าจะโตนะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะหักไหม แผลแผลเขาอาจจะกลมกลืนไปนะครับอาจจะกลืนไป นะครับแต่ถ้าเอากิ่งนี้มันจะเป็นข้างหลังเกินไปแต่ผมเห็นมีตาแตกตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวตรงนี้ผมตัดทิ้งไปเลย รอเอาตาใหม่ตรงนี้นะถ้าถ้ากิ่งนี้หักนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน นี้เดี๋ยวผมเข้าลวดไว้อีกนะครับผมเข้าลวดไว้อีกแล้วก็ ค่อยเอา เอาเอ่อไม้ประคองไว้นะครับเนี่ยไม้ไม้ค้ำยันไว้ เข้าลวดรอบนี้ผมก็จะเข้าสลับด้านนะครับเข้าสลับไว้ รอบนี้ผมจะเป็นพันสลับนะครับพันสลับจากจากไอ้รอยเดิมนะครับนะครับพันสลับแล้วก็อย่าให้ทับตานะครับ พันไว้เหมือนเดิมนะ ถ้ากิ่งเขาใหญ่เขาแข็งแรงกว่านี้แล้วนะครับก็ไม่เข้าแล้วก็เออ เอาไม้พยุงไว้อย่างเดียวนะครับ เพื่อจะรอขนาดนะครับ
ไอพอดบอนไซจิ๋ว.